สวัสดีจ้า
เอาบักหน้าออกไปน้ำเด้อบักหน้าออกไปน้ำนี่แม่เบียบเอาใส่น้ำจ้า
เนี่ ยพี่น้อง
สวัสดีจ้า
ปูเพิ่นนั่นไปใส่หมองหมานป่า
มืดมืดงาเฮ็ด ลาบปลาตอง
เอายังก็แบบ
ก็
น้องพลอย
เลยลาบอีหยังก็แม่ปลาอีหยังก็นี่
ปลาไอ้มีปลาตองกับปลาหัวแข็งจ้ะ
อันไหนปลาตองอันนี้บ่
มัน
ปลาตองตัวนั้น
อันนี้ปะตองบ่
โอ้นี่
มันคือมันเป็นแสบแท้
แซ่บขนาดเลยปะเนี่ยเออนี่
อันนี้ก็จะคั่ว
อันนี้ปลาอีหยังหัวแข็ง
ปลาหัวแข็งอันนี้ค่ะ
ลาบปลาหัวแข็งลาบเหนียว
ลาบเหนียว
ดิบกับสุกแล้วแต่
พอแล้ว
เอาอีเปลี่ยนมันก็กินอยู่
บ่ให้กินสุก
นี่ปูกันเลย อาแคทก็ว่าอัน
เออ ไปดี
เออ
ไปกินข้าว
อาแคทก็ว่าอยากกินอันน้ำพริกกะปิ กำลังอันต้มหน่อไม้สดพี่น้อง
โคกโคกคั่วได้เมียนโคก
ต้มหน่อไม้ สดๆเลยจากกอสดๆเมื่อเช้า
คั่วปลามาเบิ่งปลาคั่วยังไม่แล้วอยู่นี่
นะ นี่กำลังต้ม หน่อหนึ่ง อันนี้ยัง อื้อฮ้อน เดี๋ยวจะเทศน้ำพริกกะปิกิน
เอาน้ำมันขวดเป็นเปื้อนไปกัน
นี่ปลา
แก้วไป
ขาว
เอามาตามสบายเด้อ
อันนี้ปลาอะไร
คั่วปลาแล้ว
ปลาหัวแข็งปลาสูตร
ทำจานจานเด้อปลาใส่เถอะเมื่อบ้านหน้ากินจาน
อะไรเออ
เอาคนนั้นเข้าไปใส่
สี่คนแม่รู้กระดาษ แก้วสะอาดสะอาดไปเขากระดาษที่ซูเขาไปแล้ว
ขนมเขา ครั้งเราอ่ะนะเดี๋ยวมา
นี่พี่น้องพ่องาเพิ่นแบะเพิ่นอันนี้เซ็ตแมันบ่เพิ่นก็สิเอาไปตาก เป็นปลาแห้งบัดนี้นี่ละแค่สิเอาลงไปน้ำ
เอาไปกินได้ปิ้ง
เอาไปกินไปปิ้งอยู่ไปงานเวลาแบบเข้าไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาจังซี่เนาะพี่น้องกระดังไฟปิ้งได้
เอามาเลย
เพราะว่า
มาตั้ง
เอายังแม่
หมอน้ำมัน
เพราะว่าปลามันไฟมันลุกแล้ว เพราะว่าปลามันมันช่วงนี้
แซ่บ
ก็สิได้เอาไปฝาก พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นอยู่อันซุ้มพ่อแหลมพ่ออีหยังเพิ่นอยู่อันในวงหั้นนะ
เอาไปปันเพิ่นกิน
เพราะว่า
ยาเป็นจังได
พ่อแหลมเราเฮ็ดกับพุงกับเขาวนี่น่ะก็สิเอาไปปั่นเพิ่นกิน
กันพี่จังบอกกันไข่แดงหมด
แม่น
ไข่แดง
เดี๋ยวแม่ทอดปลาแห้งเพิ่นจัดการก็
คืออยู่ป่ะถ้าไปแห้ง
ว่านเธอเลยมันนึงปากกัน เดี๋ยวขวดเสร็จแล้วขวดลงห้วยอยู่หมด
พี่น้องน้ำลายแตกน้ำแล้ว ลาบปลาตองลาบปลาหัวแข็ง เรียวเรียวบ้านเฮา
บ่อึดดอกเนื้อกินน่ะ
แม่นบ่อึดพี่น้องว่าแต่ บ่อึดแนวกิน แต่ว่า ต้องดัดแปลงเอาหั่นนะ มันมีแนวเดียวสองแนวก็จริงอยู่แต่ว่าต้องดัดแปลงเอา
ตอนแรกกันตอนเที่ยงกันเมนูก็สิอ้อมมาหอยให้พอพ่อยเอาไปกินอยู่
นี่
<laughs> บ่ได้มาเขาเบื่ออยู่
ไปกินกองผู้การเป็นแบบก็จะไม่หานะเป็นเบิด
ผู้กล้าว่า
ซับก้นให้แม่โลดซับก้นหอยไว้ให้แม่โลด
ผู้กล้าว่าแค่อันหาอันแนวมากินได้เด้อหาแนวมาฝากได้เด้อว่าซั่น
เอาไปแห้งนี่ล่ะไปฝากคู่กิน
ก็สิมีแต่ปลาแห้งนี่แหล้วปู
มีแต่ปลาแห้งหั่นล่ะเพราะว่าอันปลาสดก็สิเอาไปบ่ได้เขาเอาไปได้ก็เอาปลาสดไปนำ
บ่ได้บ่ได้บ่มีแนวเฮ็ด
เออ เดี๋ยวจ้าเดี๋ยว เฮ็ดเมนูก่อน เดี๋ยวมาก็เบื่อไว้ถ้าอ้อมมาห้อยเขาเอาไปกินพุ่น
เอาพ่อยเพิ่นอันครู่กาเพิ่นมาสกลเนาะมื้อก่อนหั่นน่ะ เพิ่นละอันได้อ้อมบักหอยไปให้เพิ่นเฮ็ดอ้อมบักหอยไป อันนี้เราพากันจมอยากบักหอยบ่แล้วเราว่าเอามีอยู่เด้อันอ้อมบักหอยเอาบ่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยเอามาให้
ต้องแบกหกหกว่าเขาอาแคกมาต้องไปเมียน
หกอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่า
ลืมแล้วนั่นเขาค่อยหน่อยลืมแล้วนะ
บ่ลืมมันนานนี่ระวังไว้เพราะว่าแค่อันเอาของ
นี
กระจายยาย่
งาม
เนี่ย
สวยสองแดดพี่น้องเอ้ยสองแดดมึงดูเกล็ดปลาเนี่ยนะ
ปูอัน ปูเพิ่นอันย่างเมื่อคืนนี่ก็มันดีดีพี่น้อง
คุณอาแคทนั่นก็มีปลาน้ำจืดแล้วก็กินปลาทะเลพร้อม
<laughs> น้ำพริกกะปิ
เดี๋ยวทอดปลาแห้งจักจาน
เอ้ยคือบ่ทอดปลาทูก่อนแม่
ฮะ
มันจะมีกินบ่
เดี๋ยวไม่ทอดปลาแห้งก่อน
นั่นแหละปลาแห้งนะ แล้วทอดโดดมันบ่อันนี้หรอกมั้ง
มันอยู่มันบ่นั่นดอก ไม่ทอดปลาแห้งก่อน
เดี๋ยวทอดปลาแห้งกับทอดปลาทูกะสิ
โอ้ยใหม่แล้วใหม่แล้วอันนี้แม่ข้าจะพาไปเบา
กะสิทอดไข่
อุ้ยอุ้ย
ใส่ชะอม มีตัง
อังกามานี่
มีตังมานี่
อังกานี่
สลัดนะ <laughs> มีตังครับ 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 ผมตัวใหญ่หรือยัง
ผมไม่ใหญ่
เอาเลยเพื่อนจัดการจัดการมัน
ยาก
จัดการมันเพื่อนเพื่อนจัดการมัน
เฮ็ดแบบรวดเร็วเฮ็ด
จัดการมัน ฮะ
แบบรวดเร็ว
เดือดเดียว เร่งไฟแห้งวะ
เป็นไฟแห้ง
คือว่าใหม่วะ
ทอดน้ำมันหน่อยๆจังซี่ทอดบ่ต้องทอดน้ำมันหลาย ทอดเฮาก็ทอดไว้ๆเอา
แม่นมันต้องพลิกไวๆค่ะว่าเล่นไฟแห้ง
พริกไว้ๆน้ำมันเดือดๆเฮาก็อันนี้เลย แล้วก็เหลืองสวย มักแซ่บอยู่เด้อค่ะเนาะปลาเนี่ย
ใครอยากกินเม่นไม้แค่เสียไปฝาก <laughs>
ดู เอาหน่ะมาลูกเอาเนื้อตัก
คนละตัวสองตัวก็เอาตัว
เอาเนื้อตักตักอันนี้
พอได้อันหายหิว
เอาไอ้น่ะ
แม่แม่เพิ่นให้ว่าอันยากคือว่าเฮ็ดขายแหน่อยากกินอยากสั่งว่าซั่น
มันบ่พอสิได้ขายค่ะได้แค่ละ4-5 โลสิกะตากไว้กินใส่เอาไปวัดน้ำแน่ปันพี่ปันน้องกินน้ำแน่
หนึ่งสองสามไป คนนั้นอยู่ไหนวะ ยาน้อง
เอาไปให้ค่ะเพื่อนแม่
ต้องของมันนะไม่ใช่มา
ช่วงหน้าฝนพู้นแหล้วพี่น้องปลามันจังหลายแต่ว่า
มันหันบ่มันแต่ตานี่ป่ามัน
คัน แมน อันนี้ปลามันแต่ว่าช่วงหน้าฝนปลาบ่มันเพราะไข่ออกเบิดบ่แม่แม่นบ่
มันมีไข่นี่มันกำลังมีเน่าไข่แล้วนี่
มีไข่เนาะ
แต่ว่าอันเดือน
วางไข่นั่น น้ำขุ่นบ่
ปลาน้ำแดง
ปลาน้ำแดงวางไข่ แต่ว่าช่วงหน้าฝนนั่นหลายปลาแต่ว่าเจ้าสีมันคั่วบ่
แต่นะ นี่นะย่ายังเด็ดบ่แล้วอยู่ขนาดน้อยๆอย่างนี้ พระละย่าหลายแต่มัน
แต่ว่าอันนี้ยังตัวใหญ่เด้อช่วงอันหน้าฝนน่ะปู่เพิ่นสิเอาแบบมองสองมองสามช่วงตัวน้อยๆน่ะแบบเทื่อละเต็มมองเต็มมองจนขี้คร้านพี่น้อง นี่ เอ้ย
เอาไป
เพิ่นอันนี้หุ่นทุ่มเพิ่นกันเลย ไปย่าง
กัน
สิได้จอยๆ
เมนูปลามีแต่ปลากับปลาต้มปลาลาบปลาทอดปลา
หาปลาให้น้องพี่น้อง หาปลาเมนูเดียวแต่ว่าเจ้าต้องดัดแปลงให้เป็น ดัดแปลงเป็นเฮาค่ะนี่ ได้กินหลายๆอย่างแซ่บ อะจุ๋ย จึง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 เออเจ็บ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  อ่า อ่าฮ่า เออมีตัง โอ้คือกัดกัดแท้ เตะมัน เตะมันจัดการมันเถอะเธอจัดการมันจัดการมัน
อ่ะกัดโซฟาให้แม่มันกัดโซฟาแม่มันกัดโซฟาแม่มันกัดโซฟากดน้ำมา กดน้ำมาเลย
โอเคจ้าจะสคลิปนี้เขากับจีขอฝากไว้สนิคลิปหน้าพ่อกับแม่จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ